มิ่งมงคลหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธสิมมาบุษราค่ำลำค้า ตระการตาผ่าท่อมือ เลืองลือวัฒนธรรมผู้ไทย ก้าวไกลพลังงานทดแทน ดินแดนสัตว์โลกล้านปี
สกร.อำเภอกุฉินารายณ์ นำโดยนางไพบูลย์ จันทร์พรหม ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอกุฉินารายณ์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักผลิตภัณฑ์จากร่มผ้าขาวม้าผ้าแพรวากาฬสินธุ์ซึ่งอยู่ภายใต้การสนับสนุนของสกรอำเภอกุฉินารายณ์วันนี้เราอยู่ที่ตำบลจะแลซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของกลุ่มและก็สมาชิกเกี่ยวกับร่มผ้าขาวม้าผ้าแพรวาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณกมลพรวิชัยโยหรือคุณณัชชาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกมลพรวิเชโยนะคะ ประธานกลุ่มร่มผ้าขาวม้า ร่มผ้าแพรวาตำบลเจแลนค่ะสำหรับกลุ่มของเรานะคะ เรื่องราวการที่เกิดมีกลุ่มร่มผ้าขาวม้าขึ้นมานะคะ พื้นเพของชาวตำบลเจแลนของเรานะคะก็คือสมัยแต่ก่อนทอผ้าขาวม้านะคะ แล้วก็ผ้าอื่นๆ แล้วการทอผ้าขาวม้าเนี่ยราคาแต่ละผืนราคาก็จะไม่สูง เราก็เลยมีความคิดว่าทำยังไงผ้าเราถึงจะเป็นราคานะคะ และทำยังไงตำบลเจแลนของเราถึงจะมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่เป็นของตัวเองนะคะ จึงได้เกิดมีไอเดียจากตอนแรกนะคะก็ได้มีการริเริ่มนะคะ การทำร่มผ้าขาวม้าเพื่อที่จะเป็นของฝากซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตำบลเจแลนเรานะคะ ก็เลยได้มีการรวบรวมกลุ่มมารวมกลุ่มกันประมาณสิบคนเพื่อที่ทำร่มผ้าขาวม้าขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์หรือว่าผ้าขาวม้าในชุมชนของเราให้มีให้มีราคาสูงขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะเป็นร่มอันนี้มาจากตำบลเจแลนนะคะ เพราะว่าเราจะมีแบรนด์ของเรานะคะ คือร่มจากกลุ่มของเราจะมีสายระด้มที่เป็นรูปกีบบัว แบรนด์ของผลิตภัณฑ์เราเป็นรูปกีบบัวค่ะหลังจากที่เราได้วัตถุดิบนะคะ นั่นก็คือร่มผ้าขาวม้าจากชุมชนของเรามานะคะ ก็มีการเอามาทำเป็นร่มผ้าขาวม้า ซึ่งเราก็จะมีการออกแบบนะคะ วางพิมพ์แล้วก็ตัดผ้า แล้วก็ให้กลุ่มตัดเย็บแล้วก็นำประกอบนะคะ เพื่อที่จำหน่ายช่องทางการจำหน่ายของเราก็จะมีจำหน่ายที่หน้างานหรือว่าออกบูธโอท็อปต่างๆนะคะ หรือว่าที่บ้านของประธานเอง ซึ่งทางสกรอำเภอกุฉินารายณ์นะคะ ได้ส่งเสริมเข้ารับการอบรมฝึกขายออนไลน์นะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ หลังจากที่มีร่มผ้าขาวม้านะคะ เราก็จะต่อยอดนะคะ จากร่มผ้าขาวม้าก็จะกลายมาเป็นมาลัยกรจากผ้าขาวม้า แล้วก็จะมีร่มผ้าแพรวา ซึ่งเป็นผ้าลายของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้มีคุณภาพ แล้วก็ให้เป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมราคาให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนปัญหาและอุปสรรคนะคะที่เราเจอก็คือผลิตภัณฑ์ที่เรามีนะคะ ถ้าจะเป็นผ้าทอเนี่ยจะราคาสูงหายาก และคนทอก็น้อยลง จึงไม่สามารถที่จะใช้วัตถุดิบที่เป็นผ้าของชุมชนได้ทั้งหมด